นะคะเพราะว่าเพราะว่ารายการเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะคุณรู้ไหมว่าบางวันเนี่ยมันอาจจะมีผลไม้ใกล้ๆตัวมาให้คุณกินพอกินเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวคุณสวยโดยคุณไม่ต้องเสียเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
หนูรู้ไหมจริงๆผลไม้เนี่ยพี่บอกเลยนะคะว่าคุณคุณหนูเคยเห็นลูกทับทิมไหม
เคยค่ะ
ทับทิมเนี่ย หนูกินวันละลูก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 สิวันละลูกเดียวนะคะวันละผลเดียวลูกเดียวเนี่ย
อืม
อ่า มันจะทำให้หนูนะไม่แก่
อืมเป็นแบบชะลอให้แก่น้อยลง
ถ้ากินได้นะ ชะลอ ผิวจะสวยแล้วมันก็จะไม่แก่มีมีพวกไฮโซพวกมีตังหลายๆคนเขาก็จะกินวันละลูกละลูก
อืมค่ะ
นะคะฝืนนิดนึงอย่าเบื่อ
ใช่
วิตามินซีเยอะมาก
ใช่ผลไม้นี่ก็ดีต่อสุขภาพมากเลยนะคะ
อืม
ช่วยในเรื่องลดความอ้วนด้วย
ดูได้
และผิวพรรณด้วย
แล้วก็ผลไม้บางอย่างที่คนกินแล้วเข้าใจผิดว่ากินตัวนี้แล้วมันจะช่วยลดความอ้วนตอนบางหนูเคยหนูเคยกะหนูเคยหิวฝรั่งฝรั่งไหม
ค่ะ
ไอ้ผลฝรั่งพวกเนี้ย
ค่ะ
กินไหมกินไหม
กินค่ะทานค่ะ
กลางคืนกินไหม
กลางคืนก็ทานบ้างแต่ปกติจะชอบทานมะม่วง
อืมถ้าเกิดสมมุติว่าหนูอ่าระหว่างเช้ากลางวันเย็นให้หนูเลือกกินฝรั่งหนูจะกินมื้อไหน
เช้ากลางวันเย็นน่าจะน่าจะเป็นตอน
ฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีค่อนข้างสูงมากๆหนูหนูจะกินช่วงไหน
น่าจะเป็นช่วงเย็นมั้งคะ
อืม
แบบว่าเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินฝรั่ง
ใช่ค่ะ
วิตามินซี ตีเลย
อ่ะทำไมคะ ผิดเหรอคะ
อ่า ผิดนะคะเนี่ยการกินผลไม้เนี่ยบางทีต้องกินให้ถูกช่วงเวลาด้วยมันถึงจะได้ผลดีที่สุดอย่างกับฝรั่งเนี่ยเรากินมื้อเย็นเข้าไปเสร็จปุ๊บหนูรู้ไหมว่าฝรั่งเนี่ยเป็นเป็นผลไม้ที่ย่อยยากที่สุด
ถูกเวลา ค่ะ อ
เวลาเรากินืเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราท้องอืดนอนไม่หลับ
ม ค่ะ
ปวดท้องได้กลางคืนไม่ควรกิน
อืมก็ควรจะเป็นมื้อกลางวันและมื้อเช้า
มื้อเช้ามื้อกลางวัน นะคะ
อืมค่ะ
เห็นไหมคะผิดไหม
ผิดเวลาค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณดูรายการเนี่ยคุณจะมีเทคนิคการใช้ชีวิตที่มันมีประโยชน์
ใช่ค่ะ
นะคะทางช่องแชร์ทีวีของเราแล้วก็รายการเป๊ะ Perfect Life ชื่อรายการเป๊ะ
ใช่ค่ะ
Perfect Life นี่มันคือ
เป๊ะ Perfect Life ค่ะ
มันคืออะไรคะ
ก็คือทุกอย่างต้องเป๊ะไม่ว่าจะเป็นบุคลิกภาพความคิดหรือว่าสิ่งดีๆหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะคะมันต้องเป๊ะแน่นอนเลย
ความสวยความงามและสุขภาพด้วยนะคะอาศัยมานะคะ
ค่ะ ค่ะคุณกิติพรค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะจากไหนคะ
จากหาดใหญ่ค่ะ
จากหาดใหญ่นะคะอายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบค่ะ
อ๋อนะคะอ่ะ หาดใหญ่เนี่ยหนูรู้ไหมคะว่าอำเภอหาดใหญ่เนี่ยมันมาจากมันมาจากอะไรคะชื่ออำเภอเนี่ย รู้ไหมคะ
ไม่ทราบอะค่ะว่าเพิ่งเพิ่งมาอยู่ค่ะ
โอ้นะคะเอาบอกให้นะคะหลายคนจะเข้าใจว่าทะเลมีหาดแล้วก็หาดมันใหญ่ไม่ใช่นะคะคำว่าหาดใหญ่มาจากต้นมหาดนะคะมันมีต้นไม้ต้นหนึ่งชื่อต้นมหาดนะคะมันเป็นต้นมหาดต้นใหญ่ๆนะคะมันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหาดใหญ่วันนี้มีอะไรร่วมพูดคุยคะ
ต้นมหาด
จะปรึกษาพี่ว่าเรื่องน้ำหนักอะค่ะพอดีน้ำหนักเยอะอะค่ะแล้วก็จะปวดขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้นะคะอ่าถ้าน้ำหนักเยอะๆนะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ เอาขั้นแรกก่อนเดือนแรกก่อนนะคะ ถ้าหนูตามตามพี่อ้วนบอกนะคะ หนูจะลดน้ำหนักได้โดยไม่ยากนะคะ ฟังดีๆนะคะ มื้อเย็นกินข้าวกี่โมง
ค่ะ ตอนนี้ก็กินตอนห้าโมงเย็นค่ะ
มื้อเย็นนะคะ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรกับข้าววันนี้มีอะไรคะ
วันนี้ทานกุ้งอบวุ้นเส้น
อ่า แล้วอะไรอีกคะ
อย่างเดียวค่ะ
ข้าวล่ะคะ
ไม่ได้ทานค่ะทานวุ้นเส้นอย่างเดียว
อาหารวุ้นกุ้งอบวุ้นเส้นหนูคิดว่าหนูจะผอมไหมคะ
ไม่อะค่ะเพราะว่า
เพราะว่ากุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยหนูหนูรู้ไหมว่าวุ้นเส้นเนี่ย มันเป็นอ่ามันเป็นตัวที่กินเข้าไปแล้วแป้งมันก็ค่อนข้างเยอะ แล้วหนูรู้ไหมว่ากุ้งเนี่ยคอเลสเตอรอลก็เยอะนะคะ แล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ยจะต้องมีน้ำมันหมูชิ้นนึงชิ้นหนึ่งไปวางไว้
ค่ะ
แล้วก็อ่าวุ้นเส้นมันจะต้องไปคลุกกับน้ำมันหมูทำให้มัน ถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนูอยากผอมหนูกินได้ไหมคะ อาหารประเภทนี้
ไม่ได้อะค่ะ
อ่าแล้วกินทำไมอะคะ
หนูไม่รู้ค่ะ
<laughs> แล้วแกจะมาปรึกษาฉันทำไม เอาอย่างนี้นะคะ มื้อเย็นนะคะ
ค่ะ
ถ้าหนูหิวข้าวหนูกินข้าวเลย แต่พี่อ้วนขอเป็นข้าวกล้อง
ข้าวกล้องค่ะ
ข้าวกล้องนะคะ กินตอนประมาณนี้ห้าโมงเย็นกินข้าวกล้อง เพราะว่าข้าวกล้องเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะรักษาโรคเหน็บชาตามมือตามเท้าได้ด้วย แล้วข้าวกล้องเนี่ย มันจะมีกากอาหารเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าหนูหิวหนูกินข้าวกล้องไปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กับข้าวมื้อเย็นเนี่ย อ่า แทนที่จะเป็นปลาทอด พี่ขอเป็นปลาต้มหรือปลานึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เป็นเนื้อสัตว์ติดมันก็เอาออกไปซะ กินเป็นผัดผักนะคะ
ค่ะ
ผัดผักพี่ก็แนะนำนะคะ ให้ใช้อ่าน้ำมันมะกอกผัดผักซะไม่ต้องใส่หมูมัน อยากกินหมูกินไก่กินตอนเช้า แต่ว่ามื้อเย็นเนี่ยหนึ่งเดือนเนี่ยพี่อ้วนขอ
ค่ะ
แล้วก็พอหลังหกโมงเย็นไปแล้วนะมื้อเย็นเนี่ยต้องไม่มีของหวานนะ
ค่ะ
ต้องไม่มีขนมของหวานนะคะ แล้วก็พอก่อนจะนอนสักประมาณสองทุ่มเนี่ยพี่อ้วนขอโยเกิร์ตหนึ่งถ้วย กินนมเปรี้ยวโยเกิร์ตเป็นไหมคะ
เป็นค่ะโยเกิร์ตนี่เอาอย่างรสธรรมชาติหรือว่าเป็นอย่างอื่นได้คะ
รสธรรมชาติหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าหนูหิวนะคะ
ค่ะ
ตอนสองทุ่มเนี่ยพี่อนุญาตให้แอปเปิลเขียวอีกหนึ่งลูกนะคะ ถ้ากินตามอย่างพี่อ้วนบอกนะคะ หนูผอมเอาเดือนแรกเอาแค่นี้ไม่ต้องทรมานมาก
ค่ะ ค่ะ
หนูผอมแน่นอน
ค่ะ
นะคะ ดูดูรายการของพี่อ้วนบ่อยไหม
ดูบ่อยค่ะ
นะคะ แล้วก็รายการนี้พี่เพิ่งมาทำวันที่สามนะคะ
ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ
อ่ะเพิ่งมาทำวันที่สามไงติดตามด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
น้องพีทน่ารักไหมคะ
น่ารักค่ะ
เออพี่อ้วนกับน้อง
ขอบคุณค่
พี่อ้วน
พีทใครน่ารักกว่ากัน
ะ
พี่อ้วนค่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยมีความสุขมากน่ารักกว่าเด็กอายุยี่สิบสามนะ
วันนี้ พี่อ้วนมีความสุขที่สุดเลยใช่ไหมคะ
<laughs> แต่แต่มาที่นี่ชอบใครหรือเปล่าชอบคุณเบสแล้วก็ชอบทีมงานทั้งหมดเลยน่ารักหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะทีมงานน่ารักทุกคนเลยค่ะใช่ค่ะ
เนาะ ถึงแม้ว่าหน้ามันจะไม่หล่อมากแต่มันก็เป็นน่ารักทุกคนนะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากติดต่อติดต่อชมรายการของเรานะคะ ก็สามารถดูได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ รายการเป๊ะ Perfect Life ค่ะ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ถึง สิบแปดนาฬิกา และก็สามารถนะคะที่จะโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสอง ค่ะ และอีกหนึ่งเบอร์นะคะ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์แปดแปด นะคะ ที่จานดำ พี เอส ไอ เจ็ดสิบสอง นะคะ หรือว่า เค ยู Band ดี ที วี ช่อง ยี่สิบหก ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ
อืม
รายการเราก็หมดเวลาแล้วนะคะ
ไอ้ หมดแล้วเหรอยังค่ะเบรกแล้วเบรก แล้วเบรกหรือหมดคะ
อ๋อเบรกอ๋อเบรกค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะ ย
อ๋อ ยังัค่ะ
งยังแหมยังสินะคะอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังดีกว่านะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
อยากได้กาแฟรีเทิร์นมากๆค่ะพี่อ้วนอันนี้คุณก็ได้แน่นอน
ค่ะ
เดินหลังค่อมเวลาเดินต้องฝืนตัวเองถูกต้องค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นแฟนคลับพี่อ้วนอีกคนหนึ่งนะคะ อยากลดน้ำหนักต้องทำยังไงคะก็อย่างที่พี่อ้วนบอกไปนะคะคือคือหลายๆคนเนี่ยเวลาน้ำหนักเยอะๆเวลาจะลดน้ำหนักเนี่ยบางคนจะเข้าใจผิดคือไปหยุดไปหยุดการลดไปไปหยุดการกินเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ หยุดข้าว หยุดข้าวไม่ทานอาหารเลย
ไม่ได้หนูรู้ไหมว่าระบบในสมองมนุษย์เราเนี่ยมันมีกลไกที่ที่ ที่สลับซับซ้อนมาก
ค่ะ
แล้วอะไรที่มันเคยรับถ้ามันไม่ได้รับมันมันจะเกิดความเครียด
อืม
แล้วพอความเครียดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีน้ำชนิดหนึ่งนะไหลลงกระเพาะเวลาเครียดลงกระเพาะ
ค่ะ
แล้วมันจะทำให้เราเป็นโรคกระเพาะได้
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการลดน้ำหนักนะครับพี่วันแนะนำเลยนะคะกินทุกมื้อแต่กินน้อยลง
กินเหมือนแบบให้ร่างกายค่อยๆปรับ ค่อยๆปรับใช่ไหมคะ
อ่าค่อยๆปรับแต่ถ้าเกิดว่าสูตรลดน้ำหนักของพี่อ้วนนะ
ค่ะ
พี่ไม่ออกกำลังกายเลย
อืม
เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งนะคะที่ว่าอ่าพอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บไอสารชนิดพอวันหลังออกมาเสร็จปุ๊บเขาเรียกว่าสารหิว มันกินแล้วมันจะหิวนะคะเอารับสายดีกว่านะคะ
อืม ค่ะ รับสายค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณอะไรคะ
เนมค่ะ
คุณบีมใช่ไหมคะ จากไหนคะ
จากนครศรีธรรมราชค่ะ
จากนครศรีธรรมราชค่ะ อายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ ยี่สิบห้าปีค่ะ
ค่ะ วันนี้มีปัญหาอะไรมาปรึกษาพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะ
ค่ะพอดีมีปัญหาเรื่องหน้าอกมันเล็กอะค่ะ แล้วพอดีสามีชอบแบบใหญ่ๆ แล้วแอบไปมีกิ๊กด้วยค่ะ
<laughs>
พี่อ้วนช่วยหน่อยสิคะ
จริงเหรอคะ
โอ้นะครับคือคือพี่ว่านะหน้าอกเล็กเนี่ยมันไม่ใช่เป็นสาเหตุของสามีไปมีกิ๊กหรอกค่ะ
ค่ะ ไม่ส่วนส่วนมากถ้าเกิดพอเขาเห็นผู้หญิงที่หน้าอกใหญ่ๆเขาจะชอบมองตลอดเลยอะค่ะ
นะ อ๋อมันเป็นธรรมชาติของผู้ชายครับพี่บอกเลยว่ามันมันแก้ไม่ได้ครับเพราะว่าผู้ชายที่นี่ทั้งสี่คนก็ชอบผู้หญิงหน้าอกใหญ่หมด แต่ทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ความรักความดีแล้วก็อ่าความที่เราพร้อมในการใช้ชีวิตคู่มากกว่า
เหรอคะ เหรอคะ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าหน้าอกเล็กอยากหน้าอกใหญ่พี่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีเฟิร์มนะคะในเครือรีเทิร์นมันจะมีตัวหนึ่งทานแล้วหน้าอกจะนูนขึ้นจะอวบอิ่มขึ้นมากกว่าเดิมแล้วก็อีกประมาณสักไม่เกินสองอาทิตย์นะคะจะมีตัวที่ว่ากินเข้าไปแล้วหน้าอกจะใหญ่ขึ้นใช้คู่กันจะดีมากๆค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ ค่ะค่ะค่ะประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็พันกว่าบาทค่ะ
อ๋อค่ะค่ะได้ได้ค่ะไม่ทราบว่าติดต่อไปทางเบอร์นี้ใช่ไหมคะ
โอเค เบอร์เบอร์ของบริษัทรีเทิร์นนะคะให้ใจจองไว้ก็ได้ตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยเลย
ค่ะค่ะได้ค่ะ
โอเคนะคะ
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อ้วนคะไม่ทราบว่าที่นครศรีธรรมราชมีศูนย์ที่ไหนหรือเปล่าหรือคะ
ค่ะ มีค่ะมี